สวัสดีครับ ผมนายแพทย์กิจทวีรัตนวัฒนศิลป์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการรักษาภาวะมีบุตรยากครับ คำถามก็คือหลังจากที่คุณหมอหยอดตัวอ่อนกลับเข้าโพรงมดลูกไปแล้วเนี่ย กลับบ้านไปเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วก็อันไหนที่ควรหลีกเลี่ยงหรือไม่ควรทำหรือว่ากิจกรรมอันไหนที่ทำแล้วจะช่วยเสริมการฝังตัวของตัวอ่อน เดี๋ยววันนี้เราก็มาเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับ หมอเริ่มด้วยขั้นตอนการใส่ตัวอ่อนก่อนนะครับ โดยปกติในแต่ละที่หรือคลินิกก็จะนัดคนไข้มาที่คลินิกเพื่อเตรียมตัวก่อนที่จะย้ายตัวอ่อนประมาณครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมง กระบวนการการเตรียมตัวก็คือ คนไข้ต้องเข้ามาตรวจสอบชื่อนามสกุลเรียบร้อยก็เข้าห้องผ่าตัดนะครับ หลังจากนั้นก็เข้าไปเจอทีมงานข้างใน กระบวนการการย้ายตัวอ่อนเนี่ยผู้ทำการรักษาเนี่ยไม่จำเป็นต้องหลับหรือว่าต้องดมยาสลบนะครับ ก็คือสามารถตื่นรู้ตัวหรือว่าเห็นวิธีการการย้าย หรือว่าสามารถพูดคุยมีปฏิสัมพันธ์กับคุณหมอที่ย้ายได้นะครับ กระบวนการที่สำคัญขั้นตอนหนึ่งก่อนที่จะมีการย้ายตัวอ่อนก็คือ จะต้องให้มีการดื่มน้ำเพื่อให้คนไข้เนี่ยกั้นกระเพาะปัสสาวะไว้ เพื่อประโยชน์ของการที่เราจะเห็นตำแหน่งของมดลูก หรือว่าทิศทางของมดลูกได้ชัดเจนในระหว่างที่เราจะย้ายตัวอ่อน หลังจากย้ายเสร็จก็จะมีการให้ปัสสาวะที่คลินิกเราจะให้คนไข้ปัสสาวะบนถาดรองนะครับ ก็คือให้นอนปัสสาวะ ในบางที่อาจจะให้คนไข้ลุกเข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ปัสสาวะเอง การเข้าห้องน้ำเพื่อปัสสาวะเนี่ยไม่ได้ทำให้ตัวอ่อนหลุดออกมาจากการปัสสาวะนะครับ หลังจากนั้นเราจะให้คนไข้นอนพักประมาณครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ เรื่องของการนอนพักเนี่ยสามารถที่จะนอนตะแคง นอนชันเข่า นอนเหยียดเข่า นอนงอตัว คือพูดง่ายๆ สามารถนอนได้ทุกท่า ไม่จำเป็นต้องนอนตัวเกร็ง หรือว่าไม่ขยับเขยื้อนตัว เพราะว่าการทำแบบนี้ไม่ได้ช่วยทำให้การฝังตัวได้ดีขึ้น หรือในงานวิจัยบางอย่างเนี่ยชี้ชัดให้เห็นว่าคนไข้ที่พยายามนอนติดเตียงอย่างเดียวตลอดเกินกว่าหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยกลับส่งผลเสียทำให้อัตราการฝังตัวของตัวอ่อนลดลง หรือว่าท้องน้อยลงด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอยืนยันให้ว่าไม่แนะนำให้นอนติดเตียงอย่างเดียวตลอด แล้วก็ในกลุ่มคนที่คิดว่าจำเป็นจะต้องนอนที่โรงพยาบาลเลยไหม หรือว่าต้องนอนที่คลินิกเลยไหมเนี่ยก็ยืนยันให้ว่าไม่จำเป็น เพราะฉะนั้นเรื่องท่านอนเนี่ยขอให้ทุกทุกท่านนะครับเลือกท่านอนที่เหมาะสมกับตัวเอง ให้รู้สึกว่าเรานอนในท่านั้นสบาย จะเป็นนอนคว่ำนอนหงาย นอนตะแคง ไม่ได้มีผลเสียต่อการฝังตัวของตัวอ่อน หรือว่าจะทำให้ตัวอ่อนไหลออกอย่างที่เคยอธิบายไปในคลิปที่แล้วนะครับ ในระหว่างที่เรานอนพักผ่อนที่คลินิกเนี่ยแนะนำให้มีกิจกรรมบางอย่างที่ช่วยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะครับ เปิดมือถือฟังเป็นเพลงบรรเลงหรือว่าเพลงอะไรก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกฟังแล้วเราผ่อนคลาย แล้วก็หลับไป หรือบางคนอาจจะมาเล่นเกมอ่านหนังสือนิยายอะไรก็ได้นะครับ คล้ายๆกับทำตัวให้ผ่อนคลายไม่ต้องพะวงหรือกังวลกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับ หลังจากนอนพักผ่อนเต็มที่แล้วเราก็จะให้คนไข้เนี่ยลุกออกจากเตียงทำธุระกิจวัตรประจำวันของตัวเองได้ตามปกตินะครับ แล้วก็ออกมาคุย กับหมออีกรอบนึง หลังจากหมอแนะนำเรื่องการปฏิบัติตัวเสร็จแล้วเนี่ยคนไข้สามารถกลับบ้านไปได้อย่างปกติ จริงๆแล้วเรื่องหลังจากใส่ตัวอ่อนเนี่ยสามารถที่จะขับรถกลับบ้านเองได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้แนะนำเนี่ยหมอก็แนะนำว่าเพื่อตัดปัญหาก็แนะนำว่าอย่าขับรถเองดีกว่า เพราะว่าสิ่งที่กังวลก็คือกลัวว่าจะไปเกิดอุบัติเหตุระหว่างทางเราจะยิ่งทำให้เรากังวลในตรงส่วนนั้นมากกว่า แต่ว่าถ้า คู่ไหนที่เนี่ยไม่สะดวกแฟนไม่สามารถมารับได้เนี่ยก็สามารถที่จะขับรถกลับเองได้ ไม่ได้มีปัญหาต่อเรื่องการฝังตัวของตัวอ่อนนะครับ